สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ในคลิปนี้ครับในคลิปนี้ก็สินำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับเนาะสำหรับเลขความฝันนะครับเนาะเลขความฝัน สำหรับเลขความฝันนี่ก็ฝันเมื่อคืนนะครับเนาะฝันสดสดร้อนๆครับ หลังจากที่ลง แนวทาง ชุดบนครับชุดบนให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะสำหรับชุดบนให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังแล้ว กะฝันแปลกๆครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งตัวทางแนวทางนะครับเนาะของเลขความฝันเฮาก็ไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องก่อนเลยครับ คำเตือนทางช่องมันแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ สำหรับแนวทางไก่ลงให้ท่านผู้ชมไว้นะครับเนาะ สำหรับชุด เด่นมี4ตัวนะครับเนาะ6 2 6 3 6 4 7 3ครับ สำหรับชุดบนเนาะครับเนาะ ส่วน ตัวรองกับ72 72 74นะครับเนาะ67ครับ สำหรับแนวทางหลักร้อยของเฮาก็ได้4สูตรชนกันได้ไปที่9ตัวเดียวนะครับเนาะส่วนตัวร่องก็คือ082นะครับเนาะท่านผู้ชมมักตัวใดครับ วันนี้มาฟังความฝันครับเมื่อคืนฝันแปลกครับฝันตั้งแต่วางแนวทาง ชุดบนแล้วก็ไปเสี่ยงฝันนะครับเนาะว่าเลขจะเข้าหรือเปล่าครับ กับฝันว่า ถือกับข้าวกับน้ำนี่แล้วครับ ถือก้อนข้าวเนาะครับเนาะถือเข่าก้อนบักใหญ่ครับถือเข่าก้อนบักใหญ่แล้วก็กับเข่าน้ำครับกับเข่าไว้ ปานนี้ว่าสิไปตลาดครับพี่น้องครับว่าจะไปตลาด ไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาเพิ่มอีกครับมาเพิ่มอีกเนาะครับเนาะ ไว้ไปซื้อกับข้าวอีกเพราะว่า ปฏิหารถไปบ่ได้ครับพี่น้องครับหารถไปบ่ได้ปฏิกับข้าวก็หลายอยู่ครับเต็มมือครับเต็มมือเต็มกำครับแต่ว่ากับแบ่ง ได้แบ่งกับข้าวกับน้ำครับแบ่งกับข้าวกับน้ำ ให้ผู้หญิงกินนี่ครับเข้าเจ้าสิเข้างานก็เลยแบ่งให้เข้าเจ้าครับแต่ว่าแบ่งบ่แบ่งให้ครึ่งนึงครับแบ่งให้ประมาณก้อนนึงครับให้เข้าเจ้าแล้วกับข้าวให้เข้าเจ้าครับ แต่ว่ากับก้อนเสียงฝันกับฐานจิตว่าถ้าเลขเข้ากะให้นอนรับฝันมีแต่แนวใด แต่ว่าเลขก็มีในเข่าอยู่ในมือครับเข่าในมือแต่ว่าเลขสิเข่าชุดใดกันครับ จะเข้าชุดบนหรือชุดล่างแค่นั้นแหละครับ คิดว่านะครับเนาะตามความรู้สึกแอดนะครับเนาะตีความฝันครับเพราะว่าได้ถือเข่าสุกอยู่ในมือครับกับเข่าพร้อม ถ้าสิได้ตัวใดสิเข้าตัวใด แต่ว่าเลขอะ บัดที่นี่มีคนตะโกนฮ้องบอกเลขครับ ข้าเจ้าบ่ได้ฮ้องบอกได้ว่าเลขออกตัวนั้นตัวนี้ข้าเจ้าฮ้องบอกเป็นเลขครับฮ้องเป็นเลข เลข3ตัวครับฮ้องเลข3ตัว ก็สิเขียนให้ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้าถึกตาก็จังจัดคัดกับผ่านบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะความฝันมันก็มีทั้งแม่นและกะบ่แม่นคือกันครับ อาจจะกินหลายฝันหลายนอนหลายฝันหลายก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ ความฝันบ่แน่ว่านอนครับถ้าถึกตาก็จังจัดเด้อครับเด้อสำหรับเลขความฝันงวดวันที่16เนาะครับเนาะ งวดวันที่16 กย 6 65ครับ นี่สำหรับเลขความฝัน ชุดเมื่อคืนนะครับเด้อข้าเจ้าได้ยินเสียงผู้ชายครับข้าเจ้าตะโกนฮ้องครับ ตะโกนฮ้องบอกเป็นเลข2หางครับ เลข3ตัว2หาง9 6 1แล้วก็9 6 3นี่ครับสำหรับเลขความฝันเมื่อคืนนะครับเนาะ ความฝันเมื่อคืน ยินเสียงคนตะโกน เว้าเป็นตัวเลขครับห้องมันตัวเลขนะครับเนาะท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ถามว่าเลขอะงามบ่เลขอะ บางคนก็มัก61บางคนก็มัก63บางคนก็มัก62แต่ว่าเขาเจ้าตะโกน ฮ้องมันหายไปตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าหลายท่านก็ชื่นชอบในเลข62ครับ แต่ว่าเขาเจ้าตะโกนฮ้องมา2หางแค่นั้นครับ ก็ได้เอานำฝากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะเพื่อพี่ผู้ใดถึกตาต้องใจครับสำหรับแนวทางเลขความฝันเมื่อคืนครับหลังจากเสียง ฝัน หลังจากเสียงฝันเลขชุดบนนะครับ เลขเป็นเข่าบ่สิในความฝันเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ได้ถือเข่าถือกับเข่ากับน้ำแต่ว่ามันหายเนาะครับเนาะหายไปตัวหนึ่งครับ หายเลขความฝันที่มันหายไปตัวหนึ่ง ก็คือ61ของเราเนาะครับเนาะ ก็คือ61ครับที่มันหายไปเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขหลักร้อย มันก็เด่นที่เก้าหรือแอด คิดนำเลขเก้าหลายกับบ่ฮู้นะครับเด้อ ก็ท่านผู้ชมครับ พิจารณาเบิ่ง ผู้ใดมักชื่นชอบในตัวใดก็พิจารณาดูครับ นี่นะครับสำหรับเลขความฝันครับวันนี้มานำฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนครับก็มีแค่2หางแค่นั้นครับเลข3ตัว2หางนะครับเนาะเลขคนความฝันเลขคนตะโกนบอกครับ เลข คน ตะโกนบอกนะครับเนาะ บ่เห็นครับบ่เห็นผู้หญิงกับบ่ฮู้บ่เห็นผู้ชายครับเสียงผู้ชายตะโกนบอกแต่บ่ฮู้ว่าเป็น ไม่รู้ว่า เป็นคนจังไดเนาะครับเนาะบ่เห็นรูปร่างครับเห็นได้ยินแต่เสียงครับ ในความฝันเขาเจ้าบ่ได้ตะโกนบอกเด้อครับว่าเลขออกตัวนั้นเลขออกตัวนี้ตะกี้เคยฝันว่าเลขออกตัวนั้นมันบ่ออกครับแต่นี่เขาเจ้าตะโกนบอกซื่อครับตะโกนฮ้องขึ้นมาซื่อครับ ก็มี2หางแค่นั้นครับ961 963นะครับเด้อแต่ว่าก็ได้ถือกับข้าวกับน้ำครับได้แบ่งให้ผู้หญิงกินครับแบ่งกับข้าวกับน้ำเขาเจ้าจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็แบ่งให้เขาเจ้าครับ เขาเจ้าว่าบ่เอาบ่เอาบ่เอาก็แบ่งให้เขาเจ้าคือเก่าครับแบ่งเอาไปโลดจังซี่ครับในความฝัน เพราะว่าย่านเขาเจ้าหิวข้าวหิวน้ำครับก็เลยแบ่งให้เนาะครับเนาะนี่ครับสำหรับเลขความฝันนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับพิจารณาเบิ่งครับถึงตาก็จังจัดคัดกระพานมาไปยังครับยังใดก็ขอบคุณสุภุคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบในช่องเหนียวยาวครับเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับถึงตาถึงใจจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคนละไลค์คนละแชร์ครับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ไม่ก็ดียังใดก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับสิบ่พลาดแนวทางดีๆที่ทางช่องนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ในคลิปนี้กะ ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขคนครับมีโชคมีลาภวันที่ 16 กันยายน 2565 สู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอ สวัสดีครับ